สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งอยู่ในงาน สิบ ปีตลาดเขียวริมบึงแก่นนครขอนแก่นนะคะ อ่าก็เอาบรรยากาศเก็บตกมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตลาดเขียวนี้จะมีทุกวันศุกร์เลยค่ะ ของทุกสัปดาห์นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นงานครบรอบ สิบ ปีค่ะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะคะว่าในตลาดเขียวในงานครบรอบ สิบ ปีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้กุ้งก็มาออกบูธในนามศูนย์ต่อต้านข่าวลวงจังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ ตามมาชมบรรยากาศเลยค่ะ
เราจะหม่าไว้เจ็ดวัน น้ำหม่าสูตรนี้เราศึกษามาแล้วนะครับ เราทำมาแล้วทดลองมาแล้วนะครับ มาได้ไม่ไม่ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเจ็ดวันจะมาเอาขยะ นั้นในชุมชนอาจจะตั้งไว้สักแล้วแต่เนาะเจ็ดแปดจุด ก็มีหน้าที่เอามาทิ้งนะครับพอทิ้งเสร็จก็เราก็จะมาเอาไป ก็มีหน้าที่แยกเศษขยะแทนที่จะไปทำปุ๋ยทำปุ๋ยเราทำที่ศูนย์อ่านิดนึงเนาะเราจะมีศูนย์ปุ๋ยเรามีเครื่องกลับกอง เรามีการทำปุ๋ยมาเป็นทำเรียบร้อยแล้วเป็นนี้นะครับ
อ๋อเป็นเศษอย่างนี้ใช่ไหม
จำหน่ายครับถุงละ สิบบาท
อันนี้ผสม
ครับ แต่วันนี้มาเล่นเกมเราจะมีแจกอะไรต่างๆ แต่ว่าปกติเราจะขายถุงละสิบบาท ด้านในสุดจะมีขาย ครับ อันนี้คือเราเก็บจากใบไม้จากสวนสาธารณะเก็บจากยาต่างๆนะครับมานะครับ
ไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะผอ
แล้ว ไม่มีนะครับน่าจะเปิดเล่นเกมโชว์เนาะ <laughs> มันก็กลิ่นปุ๋ยอ่ะก็กลิ่นปุ๋ย มีกลิ่นอยู่แต่ว่าเป็นกลิ่นปุ๋ยเนาะเวลาบอกไม่มีกลิ่นเลยก็ไม่ใช่ แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นเหม็น เป็นกลิ่นปุ๋ยกลิ่นยูเรีย นั้นเนี่ยก็คือเราเก็บเศษอาหารนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเราเก็บจากร้านอาหารอยู่แล้ว แต่เนี่ยเราจะเก็บจากชุมชน เราก็เลยคิดนวัตกรรมถังหมา ถังหมานี่ครับ ถังหมาขยะอินทรีย์เราเนี่ยนะครับ อันเนี่ยตรงนี้ถ้าอยากไปดูตอนนี้ที่ทำแล้วเดี๋ยว work สุดๆ ไปดูที่พี่จิตร
ในงานตลาดเขียวนะคะ นอกจากจะมีบูธจากหน่วยงานต่างๆ มาออกบูธแล้วนะคะ ก็มีสินค้า มากมายให้ช็อปเลยค่ะ มีทั้งของกิน มีผัก มีต้นไม้ที่เป็นออร์แกนิกนะคะ ที่นี่เขาให้ขายสินค้าที่ปลอดสารพิษเท่านั้นค่ะ ให้สมกับชื่อตลาดเขียวค่ะ ก็สนุกในการช็อปของคนรักสุขภาพเลยค่ะ นี่มีปุ๋ยมีข้าวกล้อง กุ้งก็ช็อปได้เยอะเลยค่ะ เดินเอาของไปเก็บที่รถนี่หลายรอบมากเลย ปลาก็มีนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครเป็นคนที่ รักสุขภาพนะคะ กุ้งแนะนำเลย ถ้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ทุกวันศุกร์ของทุกสัปดาห์นะคะ จะมีตลาดเขียวค่ะ ที่ริมบึงแก่นนครค่ะ ใครสายรักสุขภาพกุ้งบอกเลยว่าตลาดนี้เนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆมะเขือเทศเนี่ยกุ้งก็ซื้อไปรับประทานบ่อยๆนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศในตลาดเขียวแล้วก็มาฟังความรู้สึกของคนขายและคนซื้อที่มาช็อปมาซื้อมาขายที่ตลาดเขียวกันนะคะ
จิรนันท์ภาคเพียรนะคะจากสมาคมผู้บริโภคจังหวัดขอนแก่นค่ะ ประชาสัมพันธ์ตลาดเขียว ขอนแก่นเรานี่เองค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันฉลองครบรอบสิบปีของตลาดเขียวขอนแก่นนะคะ เราเปิดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะนะคะสิบปีเต็มๆนะคะกับตลาดคุณภาพแล้วก็ตลาดสุขภาพ ตลาดเพื่อความเกื้อกูลค่ะ นะคะค่ะ ตลาดเขียวขอนแก่นเรานะคะก็ได้กำเนิดมาจาก ทีม เอ็น จี โอ ค่ะแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะเทศบาลนครขอนแก่นนะคะเกษตรจังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆอีกนะคะที่ที่มาร่วมกันเปิดเป็นตลาดเขียวขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะคะที่รักสุขภาพค่ะ นะคะค่ะ ก็ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะอย่างท่านที่ท่านเห็นนะคะ มีกิจกรรมหน่วยงานต่างๆมาร่วมกิจกรรมของ ฉลองสิบปีตลาดเขียวของเราค่ะนี่จะมีสินค้าที่มีคุณภาพมากมายหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือว่าอาหาร อาหาร พร้อมพร้อมรับประทานค่ะนะคะแล้วก็อาหารแปรรูปต่างๆนะคะซึ่ง ซึ่งมีกฎเกณฑ์นะคะว่าจะต้องไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารสังเคราะห์นะคะไม่ไม่ใส่สารสีแปะแต่งกลิ่นแต่งสีนะคะแล้วก็ แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสอะไรพวกนี้นะคะอันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่ตลาดเขียวเรามีขึ้นสำหรับอาหารที่พร้อมทานค่ะ สำหรับสำหรับท่านที่ สนใจนะคะที่จะเอา พืชผักผลไม้หรือว่าอาหารต่างๆนะคะมามาขายในตลาดเขียวเรานะคะนะคะก็มีกฎเกณฑ์บางประการนะคะที่จะจะควบคุมมาตรฐานของตลาดไว้นะคะก็คือท่านจะต้องมาติดต่อที่คณะกรรมการตลาดเขียวของเรานะคะเราจะมีแล้วก็นัดหมายที่จะออกไป ออกไปตรวจแปลงค่ะนะคะเพื่อจะดูว่าแปลงของท่านเนี่ยปลอดภัยจริงๆนะคะเป็นระดับอินทรีย์หรือว่าระดับปลอดภัยแต่ว่า ช่วงนี้นะคะช่วงต่อจากนี้ไปเนี่ยค่ะเราจะเน้น เน้นอินทรีย์นะคะเน้นเน้นสินค้าอินทรีย์ค่ะนะคะสินค้าปลอดภัยนี่เราจะไม่ไม่รับแล้วค่ะ นะคะก็ ก็จะมีคณะกรรมการออกไปตรวจนะคะ โดยโดยมี เอ่อเป็นเป็นมาตรฐานของตลาดเขียวเองนะคะเป็นมาตรฐานของตลาดเขียวเองที่คณะกรรมการตลาดเขียวเนี่ยกำหนดขึ้นนะคะซึ่งมีความปลอดภัยสูงนะคะ ค่ะ โดยโดยเราจะมีการไปตรวจแปลงโดย ตรวจหาว่าวิธีการปรุงดินเป็นยังไงวิธีการปลูกเป็นยังไงใส่ ใส่ ฮอร์โมนหรือเปล่าหรือว่าใส่ สารเคมีหรือเปล่าหรือว่าใส่ใส่ ปุ๋ยเคมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าถ้าเราพบเราก็อาจจะยังไม่ให้ยังไม่ให้เข้ามาค่ะให้ให้ให้มีการปรับปรุงก่อนนะคะถึงจะมีสิทธิ์เข้ามา แล้วก็สามารถที่จะนัดหมายกันเข้ามาขายได้เลยค่ะ โดยโดยโดยมีระเบียบของตลาดอยู่นะคะว่าจะต้องต้องมีการจ่ายค่าแผงครั้งละเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ โดยมีการขายทุกๆวันศุกร์ค่ะ นะคะตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายถึงหกโมงเย็นค่ะทุกๆวันศุกร์ นะคะที่ ตรงข้ามปั๊มปตทริมบึงแก่นนครค่ะ นะคะหรือว่าข้างๆข้างๆอนุสาวรีย์พระพระยาศรีบริลักษ์ค่ะพระศรีบริลักษ์ค่ะ ค่ะ
ชอบมากเนาะ แล้วก็เอ่อวันนี้มากับเด็กๆบ้านลูกรัก
อืม โอ
ที่ขายของเยอะเราก็ไปเต้นด้วย
้ อืม
เก่งมากเนาะ
ครับ
เออแล้วก็ชอบที่อะไรนะมีตลาดเขียวแบบนี้ที่ขอนแก่น นะทุกศุกร์
อืม ครับ
นะต้องมาซื้อที่นี่เนาะเพราะ ทุกคนคนตลาดเขียวนี้ช่วยเด็กๆบ้านลูกรัก
อืม
อ่าแล้วก็โอ้ย
มาทุกสัปดาห์ค่ะ
มาทุกสัปดาห์ ชอบอะไรพิเศษครับที่นี่
ซื้อผักซื้อปลาค่ะ
อืมราคาเป็นไงบ้างครับ
ราคาก็ ไม่แพงค่ะ
อืมวันนี้ชอบอะไรบ้างครับ
หลายอย่าง
โอ้โหหลายอย่างกิโลละเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
เอ่อ อะไรอะกะหล่ำ
อืม
ผักกาดขาว
อืมถือว่าถูกกว่าตลาดข้างนอกไหม
ก็ไม่ได้ต่างเยอะค่ะ แต่ว่ามันจะสด มันจะเป็นของบ้าน
มันจะสดแล้วก็ปลอดสารพิษใช่ไหมครับอืม
ใช่